ไม่เอา
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
กูเห็นอยู่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา cast เกม The Sim Cast Away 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 บน PS2 นะครับผม ตอนนี้กำลังสร้างคุณดอกอยู่นะฮะดอกมาเลยเลย <laughs> เอาละครับเสร็จละ คือตัวเอกผมสร้างเรียบร้อยคิด
ไม่เลือกราศีเหรอ
อีกแล้ว ฮะ
ไม่เลือกราศีเหรอ
ช่างแม่
ราหมี
ช่างแม่มันช่างแม่มันพอเหอะชื่ออะไรอ่ะ
แกรี่
ผู้หญิงเหรอ
แมรี่
เกรซดีกว่า เกรซนิวบี สองผัวเมียนะฮะ เกรซเขียนยังไงล่ะมั้ง เขียนครับเขียนผิดถูกยังไงก็ขออภัยเฮ้ยอภัย
อภัย
นะครับ
มีตัวเสียอีกคนไหม
เอาเลยครับไปลุย เฮ้ยเดี๋ยวเขียนทำ อ๋ออ้าวเฮ้ยผิดอัน sorry guy เนี่ยครอบตระกูลสองผัวเมียคนนี้นะฮะ แม่ง โอเคครับ เราจะเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนพากย์ให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันนะครับแบบหนึ่งรอโหลดเจอ save อยู่นะครับ save อยู่นะครับ แฟบแฟบแฟบ ถ้ามีเสียงบางอย่างไม่แน่วิญญาณอาจจะออกจากบ้านไปแล้วก็เป็นได้ วิญญาณมันพอหยอกเดินได้เหี้ย ทำไมมันโหลดนานนะครับคุณนัท
มึงอย่ากระแทกขากูดิ
นะครับมันโหลดนานนะครับ
กล้องแม่งขยับ
ทำไมมันโหลดนานนะครับ
ไม่รู้ความสุขมันน่ะมาแล้วมาแล้วน่ะ
โอเค เรื่องก็มีอยู่ว่าสองผัวเมียเพิ่งแต่งงานกันใหม่กำลังจะพากันไปวู้ฮู้กลางทะเล
อืม
ตอนนี้เขากำลังแดกน้ำผัวบอกเอออร่อยเว้ย เมียบอกเอาไหมกูกินมั้งเอาไหมนี่ ชนแก้วแว่นเหลือขีดเดียวมึงถ่ายเร็วจังวะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยไม่นะน็อตน็อตน็อต เฮียน็อตล่วงใส่หัวกู เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับติดเกาะแงก เออ เออเออ เออที่ไหนวะเนี่ยเอ้ย เมียกูหายแล้วกูจะวู้ฮู้กับใครแม่งเอ้ยเงียบอยู่เอ้ย
เดี๋ยว
You spin me right now โอเคครับ การเอาตัวรอดเบื้องต้นฮะไม่ยากครับ มันจะมีเราจะมีไดอารี่อาถรรพ์หนึ่งเล่มนะฮะ มีท่าโยคีครับโอเคเราจะมอง จะมี เราต้องเดินหาของครับมันจะมีของให้เราเก็บเอ้ยขวดตำรวจ
ไม้
ขวดใส่เอกสารนะฮะ เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวเอาคือไปที่รักฉันยังไม่เป็นไรแต่ว่าฉันยังติดอยู่ในเรือ
อย่ากด drop นะอย่ากด drop บอกว่าอย่ากด drop
ทำไมอะ
เก็บขึ้นมาใหม่
เพื่อ
เออน่าเชื่อกู
เก็บทำไมอะ
เชื่อกูเก็บขึ้นมาใหม่
ทำไมอ๋อ
กดขึ้น พุทเอาเว เออนั่นแหละเก็บไว้มันจะได้ไม่รก
ฮะ
มันจะได้ไม่รก
ปาก โอเคครับเรา
มันจะได้ไม่รกเกาะเราจะได้ไม่
ได้ไม้ละ เราจะเดินหาของกันไปก่อนนะฮะเรื่อยๆ โอเคครับเกมนี้มีระบบ crafting ด้วย แต่ถ้าใครเคยเล่นเกมภาคนี้ในเวอร์ชัน PC นะก็จะรู้ว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงการบังคับมุมกล้อง ผมว่าของ PS2 นี่น่าจะบังคับง่ายนะฮะ บังคับง่ายมากอุ้ยค่าขี้ขึ้นแล้ว
เห็นไหมรีบกินมันก็รีบอย่างนี้แหละ
มากี่คนละ
โอเค อย่าไปกินนะฮะสีม่วงนี้ถ้าเจออย่ากินนะฮะ อย่ากินนะครับมันเป็นผลไม้มีพิษ
พิษบ้าอะไร กินแล้วก็เจ็บกินแล้วก็เจ็บ
บ้านนี่ทำอะไรเนี่ย จับตัดใบไม้โอเค เราได้ใบไม้มาแล้วเราจะเก็บมะพร้าวเข้ากระเป๋ากันเอาไว้ทำให้น้ำแตกกันเลยทีเดียวน้ำย่อย โอเคครับเราเจอนี่ฮะโต๊ะครับเราต้องเอาไม้มาวาง workbench นั่นแหละ เราสามารถ craft ของได้ตรงนี้นะฮะ คุณถ้าคุณจะ craft จอบแล้วก็คุณก็เอา stick 1 2 อันบวกกับ
ไม้สามอัน
ทุยใช่ไหมครับไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเคครับเราต้องเดินหาของไปเรื่อยๆ โอเค
ตรงนั้นมีอีกสอง
มีปลาครับเดี๋ยวเราจะไปตัด
เห็นไหมนะข้างหลังมีอีกสอง
เราจะตัดไผ่ใต้ดินมาทำหอกกันนะฮะ
ไผ่ใต้ดินบ้าอะไรนี่มันบนดินชัดๆเลย
ฝักแดด โอเคครับ ชีวิตเราต้องเร่งรีบครับเราต้องเอาตัวรอดไปนี่ เมียกูอยู่ที่ไหนเนี่ยกูเงียนมากเลยเนี่ยตอนนี้แต่ก็นั่งแฟบแม่งเลยเฮ้ยในกระเป๋ามีกระดาษทิชชู่ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมมานะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่กดโอวะ
เอากูลืมมันจะได้นานเว้ย แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้ว อ้าวกระดาษทิชชู่อยู่ไหนอ่ะ นี่ ผมมานะฮะ
กดสี่เหลี่ยมด้วย
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว
เอากดสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวผมมา เรียบร้อย
ขีดเขียวเลย
โอเคครับผมแป๊บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนอนกันก่อนอื่นเราต้องรีบก่อไฟ โอ้ยมาโต๊ะครับก่อน โอเคครับเดี๋ยวไม่ได้ครับเราไม่ได้คราฟไฟครับเรา
ตัวครับตัวครับครับไฟไม่ได้
<laughs> เราจะคราฟ หอก
ทำอะไรนะ
เราจะคราฟ หอกไม้ไผ่นะเอาไปแทงปลานะเดี๋ยวคืนนี้เราไม่มีอะไรกินนะครับ มึงทำยังไงกูเห็นเอามีดเล่มเดียวมึงเฉาะได้ทุกอย่างเลย มีดหนึ่งเล่ม สามารถเฉาะได้ทุกอย่างที่คุณรังสรรค์ทีวีได้เล็กวันนี้ถ้าคุณโทรมาสั่งซื้อก่อน คุณจะได้รับเลยนั่นแหละแชมป์ว่าว ทีมแม่ง ไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้ปลาเลยวะเออหิวนะเนี่ยกูหิวนะ นี่ได้แล้ว
ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
หนึ่งตัวแยก ทิมต้องนานนะฮะทิมตีนหมดแล้วเนี่ยไม่ลงปลา เอ้ยในปลาไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ ชีวิตเราต้องรีบครับแต่รีบไปไหม โอเคถ้าเราได้ปลาไม่ได้ไม่ถึง3ตัวนี่ได้ถึงนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าเกิน5ตัวนี่เอ้ยถ้าไม่ถึง5ตัวนี่เดี๋ยวผมจะดำน้ำไปเก็บหอยนะฮะ
เกินแล้วล่ะ
หัวหินนะเป็นหินมีหอยมันนั่งงอยๆเดี๋ยวหอยจะงับเอา
เยอะ
เงอะ จำเข้ามาทีนะโอเคครับ ไม่ต้องจงไม่ต้องจับแมงงมหอยก็ได้วะ หอยนี่กินแล้วจะอิ่มกว่าอุ้ยชิบหายแล้วง่วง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 เร็วเดี๋ยวเราหลับคาดำ เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว เร็วลูกเอ้ยว่าแต่เฮล อันนี้เก็บไว้ครับมันมีประโยชน์มาก
เก็บไว้ทำขวาน
โอเคไปเดี๋ยวเราต้องนอนกันละเราจะยังไม่ก่อไฟแต่เราจะนอนกันก่อน
ปูเสือนอน
เสือครับเสือแม่งมีอยู่แค่เนี้ย
ไม่ต้องกดเด้ง
คุย แป๊บนึงครับให้ตาคิดมันนอนไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่คิดเลสฟิลนะฮะนี่ไม่ใช่ Resident Evil หิวข้าวเว้ย เฮ้ยกูรู้สึกหิวข้าวอ่ะ เอาผิดตัว
สามเหลี่ยมจ้า
โอเคครับเก็บเสื้อ เราสามารถเล่นโยคะบนเสือได้นะฮะแต่ก่อนอื่นเลย เราจะต้องก่อไฟเอาผิดปุ่ม กูผิดปุ่มอีกแล้วใช่ไหม โอเค
จวดจ้วน
เราจะก่อไฟกัน เราจะมาเล่นค่ายลูกเสือกันนะฮะพวกเราเรามาทุย
จุ่มนม
มาจวมใจ
กดโอ กดโอ
โอ จะกดทำไมอ่ะ
กดดูไงพื้นที่ไหนบางได้บางไม่ได้
โอเคครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะก่อไฟแฟไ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 ฟ ไลท์ไฟ แล้ววันนี้เราจะย่างปลากินกันนะ เชฟเราไม่ใช่เชฟหมีนะฮะเราคือเชฟหมู
เราชื่อเชฟคริส
เชฟคริสนะฮะเชฟคิดกลัว
เอ๊ะนี่ชื่อคริสป่ะ
คริสครับ คราวแล้วไม่ได้ save ไว้นะครับ fail หนัก ดูไหมดูสิเรามีปลาอะไรกันมั่งว้ายมีแต่ปลาตัวเล็ก
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวขนาดกลางปลาไก่
โอ้ ปลาครับ
ปลาขาว
ปลาผู้เพาะนะปลาผู้ชายนะปลาครับ เอเรียบร้อยแดกไม่อิ่มเลยอะย่างหอยกันดีกว่าเนาะคุณนายเนาะ
หอยไงหอย
หอยนี่แหละ
มันค่อยๆขึ้นเว้ย
หอยนี่เอ้ากูไม่ได้เก็บหอยอ่ะ
หอยอยู่เนื้อ
ครามมีมันอยู่ในมีดด้วย หอยนี่นะฮะคุณค่าที่เจ้าคู่ควร เห็นไหมฮะแป๊บเดียวสีเขียว เดี๋ยวเราจะเก็บใบมะพร้าวเพื่อมาทำออมมาทำออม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 
ทำออม ออม ออมออม
ออมทุย
ออมออม
เดี๋ยวเราจะเก็บมะพร้าวกันนะฮะ โอเค เราจะเก็บใบมันด้วยเอามาทำเอาไว้ปูข้างบนปูหลังคานะฮะเดี๋ยวเราจะสร้างหลังคาแต่เรายังไม่มีเถาวัลย์
มันไม่ได้ใช้ใบมันไม่ใช่ใบกล้วยเหรอ
ไม่รู้มันมีอย่างอื่นด้วยที่ใช้ใบเนี่ย เก็บมะพร้าวไม่ให้หมดตรงนี้มีอะไรให้กูแดกกูเก็บให้หมด โอเคครับเดี๋ยว